ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นข่าวทางด้านของบิ๊กตู่สักเท่าไหร่นะตั้งแต่ไปเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมนะคะก็ปฏิบัติหน้าที่ก็มีที่ออกมาล่าสุดก็คือไปลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมนะคะ
อืม และก็นี่ไงไปสะดุด <laughs> ไปสะดุด ผมก็
นะคะอ่ะ
ขออภัยนะครับ
คราวนี้มาดูอัปเดตนิดหน่อยนะคะก็ยังแต่ว่าผู้สื่อข่าวเองก็ยังคงไม่ละในเรื่องของประเด็นวันที่30กันยายนก็คงยังมีการไปสอบถามบุคคลรอบๆตัวท่านนะคะหรือว่าส่วน เจ้าหน้าที่ต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะ
อืมอืม
อย่างล่าสุดค่ะก็มีการไปสอบถามทางด้านของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็มีการให้สัมภาษณ์ค่ะสั้นๆถึงกรณีทางด้านของกองทัพเนี่ยจะมีการประเมินสถานการณ์หลังวันที่30กันยายนนี้นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญกรณีที่จะมีการลงมตินะคะวันที่ 30กันยายน
อืมอืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางจากกรณีที่หลายคนก็จับตามองประเมินสถานการณ์ของทางด้านของกองทัพเองเนี่ยว่าจะมี การปรับเปลี่ยนอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทางด้านของ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้เนี่ยก็ตอบสั้นๆแค่บอกว่าไม่มีครับก็จะคือเขามองว่าเอ๊ะกองทัพบกจะมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งก็ตอบสั้นๆเลยว่าไม่มี
ก็บิ๊กตู่ก็ยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้
ใช่
ถูกไหม
ใช่
แต่ผมไม่รู้นักข่าวไปถามแบบนี้ถามหวังอะไรไง
อืม
ใช่ไหม
ก็
คือเหมือนกับว่าจะไปถามหรือเปล่าว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์เป็นอะไรไปกองทัพจะ ทำอะไรหรือเปล่าซึ่งผมว่าโอ๊ยถามแบบนี้ไม่แฟร์นะ
เหมือน
คือถามแบบนี้มันเหมือนถามแบบหาเรื่องอะ
อืม
หรือเปล่าถูกไหม
แบบว่าประเมินสถานการณ์หลังชี้ชะตาบิ๊กตู่ จะต้องประเมินอะไร อืม
ก็ประเมินอะไรก็บิ๊กตู่ยังเป็น
กลาโหมอยู่เลย
กลาโหมอยู่
นั่นน่ะสิใช่
ถูกไหม แล้วก็ เลือกนายกใหม่ก็ว่ากันไปกองทัพจะไปยุ่งอะไรด้วยล่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมฮะ
จะมองว่าเอ๊ะถ้าบิ๊กตู่ไม่ได้ไปต่อ30กันยายนนี้
คล้ายๆพูดเหมือนตอนนองจะเสียมอะ
อ่า
ว่าถ้าเกิดว่าท่านนายกไม่ใช่บิ๊กตู่แล้วกองทัพจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะผมว่าอันนี้ไม่แฟร์นะ
อืมใช
ไม่แฟร์แล้วก็
่
ดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับ จงใจ
ใช่
นะเจตนาดูมันเหมือนไม่ค่อย คือถ้าชี้นำไปในทางที่อย่างที่เราไม่รู้นะคือผมก็
อืม
เอาให้มันไปตาม step ที่มันควรจะเป็น
ใช่
ถูกไหมอย่างเช่นอย่างผมเนี่ย
อืม
ถ้าท่านผู้ชมจะบอกว่ามันจะมีนะเป็นไปได้นะที่คุณอนุทินกับบิ๊กป้อม จะมาแข่งกันนะ
ค่ะ
แล้วอาจจะทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นในพรรคร่วมนะแล้วรอยร้าวเนี่ยจะเป็นรอยร้าวที่
ค่ะ
ถือว่าหนักหนาสาหัสนะ
อืม
อาจจะนำไปสู่การร่วมกันไม่ได้ก็ได้ อันนี้มันเป็นไปตาม
อ่า
step ที่มันควรจะเป็น
ค่ะแต่ว่าไม่ว่าจะฝั่งขั้วการเมืองจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไม่น่าจะเกี่ยวกับกองทัพนะ
ก็หลายคนก็อาจจะบอกว่ายังไงเสียมันก็ตัดสมการกองทัพออกไม่ได้แต่ณ
อืม
สถานการณ์ณขณะนี้มันไม่ผมคิดว่ามันไม่ไปถึงขั้นนั้น
ใช่
ไม่ไปถึงขั้นนั้นมันยังไม่คอขาดบาดตาย
อืม
นะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะมีวิธีอย่างอื่นถึงมันคอขาดบาดตายก็เถอะ
ค่ะ
เพราะสมมติอ้าวถ้าเกิดว่าจะมายึดอำนาจหรือรัฐประหารอีกนี่เราพูดกันตรงๆเลย
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ผมว่าผลเสียมันยังมีมากกว่าผลดีนะณขณะนี้นะครับฉะนั้นเวลาไปถามเนี่ยนะก็
ถูกต้องใช่ใช่
บางทีนะผมก็ว่าข่าวสมัยนี้มันก็ที่เขาวิจารณ์นะว่ามันคุณภาพมันด้อยลงเยอะ
อืม ค่ะ
มันก็น่าคิดเหมือนกันนะน้องบุญนะใช่ไหม
อืมนั่นแหละถึงได้บอกว่าเนี่ยก็มันเป็นอีกจุดหนึ่งที่มานำเสนอให้เห็นว่าเหมือนพยายามที่จะเอากองทัพเข้ามาเกี่ยว
ก็เหมือนเนี่ยไปถามชี้นำไปถามลุงป้อมชี้นำว่าจะยุบสภาหรือเปล่า
อืม
หรือไปถาม ทัพแม่ทัพบก
อืม
ว่า คือทำนองเหมือนกับว่าคุณจะรัฐประหารหรือเปล่าอ่ะแต่ไม่ถามตรงๆอ่ะ
ใช
ไอ้แบบนี้น่าเกลียด
่ แต่ถ้าดูทรงแล้วเนี่ยดรว่าน่าจะไม่มีหรอกรัฐประหารใช่ไหมคะ
มันเป็นขบวนการมันเป็นไปได้
อืม
มันยังเป็นไปตามกระบวนการได้อยู่มันจะมีได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
คือต้องมีคนก็ด่าตาย
นั่นน่ะสิ
ถูกไหม
ค่ะ
ไอ้ที่น้องคุณไปดูไอ้ที่มันมีเนี่ยเพราะว่ากระบวนการมันไปไม่ได้แล้วทั้งนั้น
อืม
นะครับตอนพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ยกเว้นอ่ะตอนที่ทักษิณถูกยึดอำนาจ ไอ้เมื่อวานเราก็พูดถึง
ค่ะ
ถูกไหมวันที่19เนี่ยอันนั้นอีกเรื่องนึง
อืม
นั่นมันอีกประเด็นนึง
ค่ะอืม
ค่อยมาว่ากันวันหลัง
โอเคก็ว่าตอนนี้ทางด้านของบิ๊กตู่บิ๊กป้อมก็ประมาณนี้นะ
แต่ไม่มีความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์นะวันนี้
ค่ะก็น่าจะแบบอาจจะทำงานอยู่ที่สำนักงานอาจจะยังไม่ได้มีลงพื้นที่อะไรสักเท่าไหร่แต่ปกติแล้วก็ถ้าจะมีก็จะมี
มีนี่ไหมเขาว่ามันลือลั่นกันเหลือเกินตอนนี้
ค่ะ
มีเลขไหมมีน้องกวางมีใบเลขมีอะไรไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ
มันโอ้เยอะนะตอนนี้
โอ้ย
มันมี63บ้าง72บ้าง
อืม
อะไรเนี่ยอะไรนะ มี324บ้าง
หมายถึงว่าเป็นวาระเหรอระยะเวลาของท่านหรืออะไรคะ
คือ ไม่รู้เลขมันโผล่มาเยอะแต่ว่ามันก็หวยก็เพิ่งออกไปนี่ ไม่น่าจะเกี่ยวกับหวย
อืม ไม่น่าจะเกี่ยว
มันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันสะพัดเหลือเกินในเลขพวกนี้
นะคะ
แต่ผมว่าไม่หรอกครับอันนี้ก็อย่าไปเชื่อตามนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ศาลท่านเอง9คนยังไม่รู้เลยว่าใครตัดสินอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ต้องรู้นั่นแหละ30กันยารู้พร้อมกัน
มารู้ก็โน่นน่ะวันเช้าวันที่30กันยาถึงจะมาเปิดโพย ท่านที่1ท่านที่2ท่านที่3ท่านที่4ท่านที่5ท่านที่6ท่านที่7ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วถึง ร่างคำวินิจฉัยกลางออกมา
ค่ะ
จากนั้นถึงมีคำวินิจฉัยส่วนตัวออกมา นี่
อืม
แบบนี้ฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเลขมันมาได้ไง
อืม
นะฮะก็ว่ากันไปนะฮะ
ก็อย่า ก็ฟังหูไว้หูนะคะตอนนี้รอคำตอบที่เดียวที่ศาลรัฐธรรมนูญชัวร์กว่า
แต่ที่บอกนะครับงานนี้เนี่ยผมก็เคยพูดกับคุณวรเทพนะในท็อปนิวว่า อะไรยังไงนะงานนี้อย่าให้มีหลุดออกมาอีกนะ
อืม
เพราะคราวที่แล้วน้องบนใช่ไหมคือหลุดปุ๊บเนี่ยโอ้ศาลเองก็
ใช่ค่ะ
วุ่นวายเหมือนกัน
ใช่
ต้องมาแถลงอะไรยังไงใช่ไหม
ก็ขอให้รัดกุมมากกว่าเดิมนะคะ
ครับ